สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง2ตัวของแอดวีว่า สูตรของอาจารย์ได้6กับ7นะครับ6กับ7อาจารย์บอกเพิ่มเติมมาบอกว่าเน้นไปที่เลข6ทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลใหม่นะครับ ผมได้มาก็นำมาฝากท่านผู้ชมเนาะ ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ 16/8 2566 วิ่งบนเลขวิ่ง2ตัว ถัดมาครับจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของแอดหนุ่มพื้นสีเขียวรูปแบบนี้ สูตรของอาจารย์ได้เลข6ทุกท่านมาลุ้นกันครับ6จะมาไหม งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้หลุดไปนะครับงวดใหม่ก็คือใบนี้ วันที่อยู่ด้านบนสุด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนสูตรใหม่เลขเด่น3ตัวของอาจารย์เกษม สูตรของอาจารย์ได้579นะครับ579สูตรใหม่ทุกท่านชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่าน นำมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ แนวทางเด่นบนของอาจารย์เกษม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนของ SSS นะครับมาพร้อมกับชุดบน VIP เป็นข้อมูลใหม่ทุกท่าน สูตรเด่นบนของอาจารย์ได้เลขเด่น3ตัวนะครับก็คือ678ครับ678ส่วนชุด2ตัวบน VIP ของอาจารย์มีแนวทางมาให้6ชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมี2 7 3 7 4 7 2 8 3 8 4 8ครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ทุกท่าน ข้อมูลล่างของอาจารย์ประมาณนี้ เด่นล่างของอาจารย์ได้129ดูเหมือนว่าอาจารย์จะใส่พศผิดนะครับใส่เป็น เดือน7ทุกท่าน ส่วนเลขชุดล่าง VIP ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา ข้อมูลล่างที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี1 3 2 3 9 3 2 1 กับ 29 ถัดมาครับจะเป็นแนวทางตำอิดตำกอครับเด่นบนเลขเด่น4ตัว ของแอสโซดอันธพาลผมได้มาใบเดียวนะครับก็คือสูตรนี้ งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน สูตรของอาจารย์ไม่มี4 5 3นะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้6 7 8 3ทุกท่าน6 7 8 3ตามนี้ครับแนวทางของแอสโซดอันธพาล ถ้าอาจารย์ให้มาเพิ่มเติมผมจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลชุดตำอิดตำกอ ถัดมาครับจะเป็นแนวทาง สูตรรสนครับเลขเด่น4ตัวของอาจารย์เวียงพิง งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มาครบรสนเลยนะครับสูตรของอาจารย์ได้3 4 5 6หวยออก4 5 3งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 16/8 2566 สูตรของอาจารย์ได้2 3 4 5นะครับ2 3 4 5จัดไปทุกท่านไปเก่งกันดู ตัวไหนจะมาหลัก10หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วย แนวทางของอาจารย์เวียงพิง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดหนึ่งทุกท่านอาจารย์ให้ แนวทางให้ข้อมูล110หน่วยบนมานะครับ งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ผมไม่ได้ลงให้ สูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้เลขเด่นทั้งหมด6ตัว ก็จะมี3 4 5 6 7 8หลัก10ของอาจารย์ได้3 4 5 6 7 8นะครับ แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้3 4 5 6 7 8ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดหนึ่งชอบก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราว อาจารย์ให้แนวทางหลัก10บนคู่ขี้มานะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นเข้าอยู่เนาะมี3กับ5ขออภัยเป็นหลัก10นะครับหลัก10ของอาจารย์นั้นมีเลข5เนาะ งวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขคู่ทุกท่านก็คือ0 2 4 6 8นะครับ0 2 4 6 8ตามนี้แนวทางของอาจารย์เสือคิมหลัก10บนคู่คี่ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางสูตรตารางคู่ ของแอดแพนแพนพารวย ตารางฝั่งทางซ้ายของอาจารย์ครับด้านบนมี2 4ข้างล่าง4 6ตารางฝั่งทางขวาของอาจารย์มี0 0ด้านบนนะครับข้างล่าง2 2อาจารย์บอกว่าเด่นเลข2ทุกท่านเด่นเลข2เลขชุดของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างครับ ชุดที่เด่น2ก็จะมี20 22 24แล้วก็26ชุดที่เด่น4ก็จะมี42 44 40แล้วก็46ทุกท่าน ลงวันที่อยู่ด้านล่างสุด ตามนี้ครับแนวทางสูตรตารางคู่ ของแอดแพนแพนพารวย ต่อมาครับใครรอแนวทางรูปแบบนี้เติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้อง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับหลุดลงไปล่าง ถ้าเติมเลข1ก็จะมาก็จะมี11นะครับก็จะเป็น11เนาะ ลงไปล่างนะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้ว สูตรของอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับได้746ทุกท่าน746ใครรอสูตรนี้ของอาจารย์ มารับไปครับหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ทุกท่าน งวดใหม่นี้ เก่งได้หมดเลยนะครับทุกท่านทั้งบนทั้งล่างเนาะ กันไว้นะครับอย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างสูตร1เลขเด่น3ตัวของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข1อยู่ครับ งวดใหม่ของอาจารย์ได้901 901ตามนี้แนวทางเด่นล่างสูตร1ของอาจารย์ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นล่างรูปแบบนี้สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น2ตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ทุกท่านแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข1งวดใหม่ได้3กับ5ถ้าลงซ้ำก็ต้องขออภัยด้วยนะครับข้อมูลนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแม่บุญเหลือนะครับเป็นข้อมูลล่างเด่นล่างเลขเด่น3ตัว สูตรของอาจารย์ได้789ทุกท่าน789วันที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ16 สิงหาคม 2566งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับสำหรับข้อมูลล่างของแม่บุญเหลือ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางวิ่งล่างครับ สูตรของแอดกรมเกตนุชอาจารย์ มีข้อมูล มาให้2ชุดด้วยกันเนาะวิ่งล่างใบฝั่งทางซ้ายได้7ครับใบฝั่งทางขวาได้2ถ้า7มาครับเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็จะมี6 7 9 7 7 2 7 1เบิ้ลตรงนี้ครับ ถ้า2มาก็จะมี2 7 2 9 2 1แล้วก็2 6ครับชุดเบิ้ลอยู่ตรงนี้ ตามนี้ครับแนวทางวิ่งล่างของแอดกรมเกตนุช ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดผู้ใหญ่แอนบิวนะครับเป็นข้อมูลครบล่าง เลขเด่นครบล่างของอาจารย์อยู่ในส่วนด้านบนนะครับได้เลขเด่นทั้งหมด6ตัว ก็จะมี0 1 2 3 5 7นะครับ0 1 2 3 5 7ส่วนด้านล่างเป็นข้อมูลสรุปโค้งสุดท้ายล่างนะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ให้แนวทาง5115ลอง33มาทุกท่าน5115ลอง33อาจารย์ฟันแต้ม6นะครับสำหรับข้อมูลล่าง ตามนี้ครับแนวทางของแอดผู้ใหญ่แอนบิว มาต่อกันที่ข้อมูลล่างตรงๆของแอดน้ำพุนะครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ตามที่เห็นก็จะมีชุดที่อาจารย์วงกลมแล้วก็จะมีติดดาวมาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ก็จะมี37 31 57แล้วก็51ทุกท่าน ใครชอบนอกเหนือจากนั้นก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ไปดึงชุดเด่นกัน 16/8/2566 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง เฮียนันนะครับ สูตร3ตัวของอาจารย์อยู่ด้านบนทุกท่านเลขในตารางด้านบนได้37ข้างล่าง40ตัวเดียวของอาจารย์ได้307นะครับ ส่วนข้อมูลชุด2ตัวครับเลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้7กับ3ข้างล่างได้9กับ1เลขชุด2ตัวของอาจารย์ก็คือ73ตัวเดียว จัดไปทุกท่านอย่าลืมตัดเล่นด้วยเนาะสำหรับข้อมูลชุด3ตัว ใบนี้จะเป็นแนวทางภาพปริศนาปกแดงนะครับตัวเลขของอาจารย์ บางส่วนก็จะอยู่ด้านบนนะครับส่วนนี้อยู่ด้านบน แคปหน้าจอเอาทุกท่านไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตามนี้ ใครรอแนวทางพีระมิดของแอดมุกมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามี 35 อยู่ด้านล่างสุดเลยทุกท่าน ไปบนนะครับ ไปตัวกลับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/8/2566 จัดไปทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ พร้อมกับงวดเก่า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ